สวัสดีครับ ผมหนุ่มอยู่กับช่อง Numsimen นะครับ วันนี้ก็จะมาในเรื่องของการ ละเมิดของช่อง YouTube นะครับ ซึ่งผมก็ มีคำเตือนนะครับ ก็คือวลีนะครับจาก YouTube นะครับ เนื่องจากเราอาจจะทำผิดกฎของ YouTube นะครับ ซึ่งของผมก็อาจจะเป็นพวกภาพวาดวิวหรือเอาเนื้อหามาจากช่องอื่นนะครับ มาใส่ ในส่วนของตัว Shorts นะครับ ก็เลยทำให้เกิดการที่ YouTube เตือนขึ้นมานะครับ การแก้การเตือนนะครับก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือการอบรมนะครับ แล้วรอ 90 วันคำเตือนก็จะหายนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือถ้าเราคิดว่าเนื้อหาของเราไม่ได้ผิดกฎนะครับ เราก็ยื่นอุทธรณ์ไปในส่วนของตัว YouTube นะครับ ว่าเราไม่ผิดนะครับ เราก็ยื่นเข้าไปเลยนะครับ แต่วันนี้ ผม ได้มีเนื้อหาที่ผิด ผมก็จะทำการอบรมนะครับ เพื่อให้คำเตือนนี้หายไปนะครับ ถ้าคำเตือน เรามีเพิ่มอีกนะครับ ก็จะเกิดการที่เราจะโพสต์ไม่ได้นะครับ แล้วก็อัปโหลดอะไรไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนของ YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแก้ไขคำเตือนกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่แดชบอร์ดของช่องเรานะครับ ก็คือ มาในส่วนของตัวสตูดิโอนะครับ ในตรงนี้นะครับ ผมก็จะเข้ามาในตัวของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นแดชบอร์ดที่ หลายอย่างมากขึ้นนะครับ พอเราก็จะเห็นอยู่ซ้ายมือบนนะครับ ก็จะมีคำเตือนนะครับ เตือนของเราขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆเลยนะครับ ของการประกาศเตือนละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชนนะครับ ก็คำเตือนของเราก็จะมีรายละเอียดด้านล่างนะครับ ว่าเขาก็จะอธิบายให้เราว่า เราเป็นปัญหาตรงไหนละเมิดตรงไหนนะครับ แล้วก็หากเรามีการ โดนเตือนอีกครั้งนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้เราอาจจะโพสต์ หรืออัปเดตโพสต์อัปโหลดต่างๆนะครับ ไม่ได้นะครับ เป็นเวลา 1 สัปดาห์นะครับ ถ้าเราเกิดมีคำเตือนอีกครั้งนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคำเตือนที่ 1 นะครับ พอดูข้างล่างนะครับ ก็เป็นคำเตือนของวันที่เท่าไหร่นะครับเขาก็จะบอกเราไว้นะครับ ทีนี้ ก็จะมีเรื่องเนื้อหานะครับ ซึ่งเนื้อหาผมก็ลบออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการดำเนินการนะครับ อยู่ด้านขวามือล่างนะครับ เราก็กดดำเนินการได้เลยนะ ทีนี้ ก็จะเด้งมาที่การตรวจสอบปัญหานะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็เริ่มนะครับ ให้เราอ่านรายละเอียดต่างๆ ของปัญหาของเรานะครับ ที่ทำให้เราถูกการละเมิดหรือการเตือนนะครับ พอเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็เริ่มตรวจสอบได้เลยนะครับ คลิกที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 นะครับ ให้เราดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าการตรวจสอบเนื้อหาโดยคำนึงถึงก็นโยบายของเขานะครับ เราก็อ่านให้เรียบร้อยนะครับ เป็นขั้นตอนที่ 2 พอเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ มาถึงหน้าดำเนินการนะครับ ก็จะมี 2 อย่างให้เราเลือกนะครับ ก็คือการฝึกอบรมนะครับ การอบรมก็จะมีอยู่7คำถามนะครับ ให้เราตอบให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ ถ้าเราคิดว่าเนื้อหาของเรามันถูกต้องแล้ว หรือว่าไม่ได้ผิดนโยบายหรือการละเมิดคำเตือนใด ๆของ YouTube นะครับ เราก็ยื่นอุทธรณ์ไปนะครับ ในส่วนของผมนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นการฝึกอบรมนะครับ เพื่อให้คำเตือนนี้หายนะครับ ซึ่งคำเตือนจะหายภายใน 90 วันนะครับ เพราะว่าของผมผิดเป็นการละเมิดจริง ๆ นะครับ ผมก็จะเข้าอบรมนะครับ เราก็เลือกที่เข้าอบรมได้เลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามาในส่วนที่เราจะอบรมนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ หลักเกณฑ์หรือคำถามนะครับ ก็จะเป็น7คำถามนะครับ 15 นาทีนะครับ เราก็คลิกถัดไปด้านล่างได้เลยนะครับครับ พอมาถึงหน้าคำถามนะครับ ก็จะมีอยู่ 7 ข้อนะครับ ก็ให้เพื่อนๆอ่านตรงเรื่องนโยบายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อ่านที่คำถามนะครับ แล้วเราก็จะตอบตรงด้านล่างนะครับ ว่าจริงหรือเท็จนะครับคำถามก็จะมีอยู่7คำถามนะครับเพื่อนๆ ก็ตอบให้ครบเลยนะครับ พอเราตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะแจ้งเรานะครับในการตอบคำถาม เขาก็จะบอกรายละเอียดเราหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นแล้วยังไงต่อนะครับ เขาก็จะบอกว่าคำเตือนจะหายไปในวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หากทำผิดกฎหรือละเมิดอีกครั้งจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆกับการแก้ไขปัญหาการละเมิดหรือโดนละเมิดนะครับ หรือคำเตือนของ YouTube นะครับ การแก้ปัญหาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากอุทธรณ์เพิ่มหลังจากที่เราตอบคำถามไปแล้วนะครับ ก็ยังสามารถทำได้นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆคิดว่าเนื้อหาของเพื่อนๆถูกต้องตามหลักเกณฑ์ไหม เพื่อนๆก็สามารถอุทธรณ์เพิ่มเติมได้นะครับ ก็วันนี้ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีปัญหาตรงไหนอีก ผมอาจจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊ายบาย